ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง หลายคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ การเดินทางมีโอกาสประสบความสำเร็จช่วงนี้การงานโดดเด่นนะคะ ใครที่จะนำเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆ มีโอกาสประสบความสำเร็จและได้รับนะคะ ผลงานที่ดีนะคะ ช่วงนี้ใครที่จะลงทุนทำธุรกิจนะคะ ค่อนข้างดีมากๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางเดินทางแล้วดีนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะระวังปัญหาสุขภาพนะคะ นิดนึงนะคะ ระวังสุขภาพของตัวเองแล้วก็คนในบ้าน หลายๆคนกำลังคิดกังวลเป็นห่วงสุขภาพของคนในครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้ระวังปัญหาการหกล้มนะคะ ระวังหกล้ม ระวังเกี่ยวกับขา ระวังเจ็บขานะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครคิดเรื่องงานอยู่นะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ในช่วงนี้สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถ แล้วก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีฟ้า สีเขียว สีส้มให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณนะคะ วันนี้ 6 1 5 แล้วก็ 10 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ